นะคะเพราะฉะนั้นดิฉันก็อย่างช้างเนี่ยนะคะดิฉันโดนช้างไล่มาสามครั้ง ก็จะเชิญขอเชิญท่านมาร่วมนะถ้าเดินไปกับดิฉันด้วยกันเขาถ้าไปคนเดียวเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยช้างมันไล่เรา ถ้าสองคนมันก็ห้าสิบห้าสิบ ใช่ไหมถ้าสามคนก็เออก็แยกค่อยๆเฉลี่ยกันไปนะอันนี้ เวลาเวลาไปเนี่ยก็จะแจกมีดหนึ่งอันนะฮะยาวๆมีดถามว่าพวกพวกเด็กก็ถามอาจารย์เอาเอานี่จะเอาไว้ทำไมบอกเอาไว้ฆ่าตัวเองไงเวลาที่เสือมันตะปบมาเนี่ย นะ ที่บูโดสุไหงปดีนี่เมื่อปีสามเจ็ดนะฮะที่ดิฉันไปที่ที่ <coughs> บูโดสุไหงปดีเพราะว่าได้ทราบว่ามีการล่ากันอย่างรุนแรงมากนะฮะล่านกเงือกลองดูก่อนว่านกเงือกที่บูโดเนี่ยนะฮะ ป่าเล็กๆตรงนั้นเนี่ย มีถึงหกชนิดนะฮะมีนกกกนะ ชนหิน นี่ นะแล้วนกเงือกนกชนหินเนี่ยนะฮะมันต้องใช้โพรงที่มีลักษณะพิเศษด้วย คือต้องมีปุ่มยื่นออกมาหรือมีชานชาลาเพราะความที่หัวมันหนักแล้วก็หางยาวนะฮะมันไม่ได้สามารถเกาะป้อนเหมือนอย่างตัวอื่นลองดูอันนี้นะฮะอันนี้เป็นภาพจากที่ของคนค้นคนนะคะ ที่เขาไปถ่ายนะฮะที่เขา ปรีดา เทียนสงรัศมีเจ้าหน้าที่ของเราที่ได้รับรางวัลคนค้นคนนะฮะ เนี่ยเพราะว่าอะไรที่จะเอาภาพนี้มาให้ดูเพราะว่ามันไม่มีต้นไม้ข้างเคียงมันอยู่ในสวนผลไม้มันจึงต้องเกาะอยู่บนต้นของมันเองแล้วก็ทิ้งตัวลงมานะคะ อันนี้ก็เป็นนกปูขิง หรือนกเงือกกรามช้างเช่นเดียวกับที่เขาใหญ่นะฮะ แล้วก็เป็นนก <coughs> นกเงือกหัวงอก นะฮะไม่ใช่ว่าแก่แล้วหัวงอกนะฮะมันงอกตั้งแต่เด็กๆอ่ะ อันนี้เป็นนกกาเขาหรือนกเงือกปากดำนะฮะ นี่ก็เป็นลูก นะฮะ นี่ก็คือปัจจัยที่สำคัญเลยนะฮะที่ทำให้ประชากรนกเงือกของที่นั่นลดลงอย่างน่าเป็นห่วงตอนที่ดิฉันไปเนี่ยนกเงือกแทบไม่ได้ยินเสียงนกเงือกเลยไปเมื่อปีสามเจ็ดขึ้นไปอยู่บนป่าเจ็ดวันเนี่ยนะฮะ การล่าเป็นปัญหาหนักมากแล้วก็การทำไม้เถื่อนที่นั่นเพราะไม้ที่นั่นดีๆทั้งนั้นเลยมีตะเคียนมีกาลอนะฮะเป็นพวกยางไม้ดีๆใหญ่ๆสูงใหญ่นะเพราะว่าเป็นป่าดิบฝนนะฮะ แล้วก็มีการบุกรุกทางป่ามากนะฮะ นี่ค่ะเอ่อลองดูราคานกแล้วกันว่ามันน่าสนใจไหมนะเพราะฉะนั้นชาวบ้านที่มีรายได้ต่ำเนี่ยก็จะเอาลูกนกเงือกไปขายนะฮะ เอ่อเป็นเป็นรายได้เสริมเพราะว่าเขาจะมีรายได้เดือนหนึ่งประมาณพันกว่าบาท สองพันนะฮะอันนี้ก็เป็นพรานตัวยงนะฮะได้ได้แสดงให้ดูว่าเขาขึ้นไปยังไงนะฮะ แล้วเดี๋ยวลองดูชุดชุดชุดล่าเนี่ยเซ็กซี่มากเลย นะเขาตัด แล้วเอาไม้ไปพาดแล้วก็เถาวัลย์พันง่ายมากเลย อันนี้ก็ชื่อ นิมุนะฮะเรียกกันแบมุเขาอายุอายุเท่าๆกับดิฉันเนี่ยนะคะ แล้วตอนแรกเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ต่อต้านมาก นะฮะ ตอนที่โครงการเราเข้าไปใหม่ๆเนี่ยค่ะเขาก็ล้วงลูกได้ นะคะนี่ก็เป็นวิธีการของเขาแล้วลองดูสิเนี่ยนกเงือกหัวงอกเนี่ย ราคาสามหมื่นอ่ะ นะเพราะฉะนั้นได้สองได้ลูกสองตัวนี่ก็โอ้โหพอกินไปแล้วสองปี นะเพราะฉะนั้นพอไปถึงเนี่ยดิฉันก็ทำยังไงจะแก้ปัญหาตรงนี้นะฮะ เป้าหมายก็ต้องเพิ่มประชากรเลยประชากรนกเงือกเพราะฉะนั้นทำยังไงต้องหยุดการล่านกเงือกให้ได้ก็ต้องไปไปพบกับพรานทั้งหมดเลยนะต้องไปหาเขาที่บ้านเลยนะฮะแล้วก็ไปคุยกับพรานนะ แล้วก็ประชุมแล้วก็บรรยายนะฮะบรรยายให้เขาฟังนะฮะแล้วก็จัดนิทัศจัดทัศนศึกษาพาไปที่เขาใหญ่ไปดูโครงการของเราที่เขาใหญ่ นะฮะเนี่ยตอนนั้น ก็ยังต้องสมัยนั้นก็ยังบรรยายกันด้วยสไลด์อ่ะนะฮะ นี่ก็เป็นพวก พวกพราน อันนี้ก็พาเข้าไปนะฮะ ไปที่พอดีช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงนกเงือกรวมฝูงค่ะ งั้นเขาก็จะได้เห็นภาพที่แบบเขาประทับใจมากใช่ไหมฮะ เรียกว่ากลับมานี่เปลี่ยนเปลี่ยนทัศนคติไปเลยนะคะ นั้นเขาก็อยากจะเห็นว่าหลังบ้านเขาเนี่ยมีนกเงือกแบบนี้นะคะ นั้นเขาก็ในที่สุดเขาก็ให้ความร่วมมือนะคะเราก็คุยกันแล้วแล้วเขาก็มาเป็นผู้ช่วยวิจัยคือเราอยู่ๆเราจะไปบอกเขาว่าเอ้ยหยุดการล่าไปเลยนะแล้วเราเอาอะไรไปทดแทนเขาล่ะใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นเราก็เชิญชวนเขามาเป็นผู้ช่วยวิจัยโดยที่เราก็จะจ่ายเป็นค่าแรงนะคะค่าแรงขั้นต่ำ นะคะคือมันจะได้ถึงแม้ว่ามันจะได้น้อยแต่ว่ามันก็ยัง ยังดีกว่าที่จะทำให้นกเงือกหมดไปนะคะ ก็บอกเขาว่าถ้าหากว่าคุณไม่ช่วยกันเนี่ยนกเงือกหมดไปเนี่ยนะในอนาคตเนี่ยลูกหลานก็จะขุดเอากระดูกเนี่ยมาด่าได้ นะ เพราะว่าของคุณเนี่ยไม่ได้เผานี่ใช่ไหมมีโอกาสที่จะขุดเอาขึ้นมาด่าได้นะว่า บรรพบุรุษไม่เหลืออะไรไว้ให้บอกแต่ตัวอาจารย์นี่ไม่เป็นไรอาจารย์ไม่มีลูกนะไม่ต้องไม่ต้องกลัวเลยเพราะไม่มีใครนั่นนะฮะ นี่ฮะที่บูโดเนี่ยจะเห็นว่า ไม้ขนาดใหญ่มากนะเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณเมตรสี่สิบโดยเฉลี่ย เมตรสี่สิบนะคะ นั้น เนี่ยมีพวกโฮเปียนี่ก็คือตะเคียนนะคะ กาลอแล้วก็พวกตะเคียนชันตาแมวนะคะไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ที่เป็นรังนกเงือกนะทีนี้เมื่อมันมีการสูญเสียไอ้ต้นโพรงรังเยอะมากเนี่ยนะคะแล้วที่นั่นจะโดนพายุ เยอะเพราะนั้นไอ้ต้นรังก็จะหักโค่นนะก็เลยก็เลยร่วมกับมหาลัยศิลปากรนะฮะอาจารย์ชาคอนเนี่ยนะคะ ก็ออกแบบมาจากภาควิชาออกแบบและผลิตภัณฑ์นะฮะของคณะมัณฑนศิลป์ ก็ออกแบบนะบอกเนี่ยต้องดูว่าให้มันคล้ายกับต้น ต้นที่เป็นรังนกเงือกนะฮะ แล้วเราก็ติดตั้งโพรงเทียมนะฮะ นกก็มาใช้นะฮะ อันนี้ต่อไปก็เป็นการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนใช่ไหมฮะเป็นในระยะที่สองเนี่ย ก็มีเมื่อเปลี่ยนทัศนคติเนี่ยหมู่บ้านนี้เนี่ยชื่อหมู่บ้านตาเปาะซึ่งแต่เดิมเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ล่านกเงือกมากเลย นะฮะเป็นเป็นแหล่งขายนกเงือกเลย เพราะนั้นตอนนี้เขาก็เป็นผู้นำเลยเพราะว่าเขามีโพรงรังเนี่ยเยอะมากนะเขาก็ตั้งว่า ใครนะ ผู้ใหญ่บ้านนะคะ ก็ตั้ง ชื่อหมู่บ้านเขาเป็นหมู่บ้านนกเงือกนะคะแล้วหมู่บ้านอื่นๆก็นั่นตามด้วยนะเรามีทั้งหมดตอนนี้สิบสามหมู่บ้านก็เกือบรอบเทือกบูโด นะฮะอุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงปาดีประกอบด้วยพื้นที่เป็นภูเขาคือภูเขาบูโดกับสุไหงปาดีนะฮะแยกกัน โดยเด็ดขาดแล้วนี่ก็คือเจ้าของเอ่อ ที่เนี่ยเขาบอกว่ามีนกเงือกไปทำรังอยู่ในที่ของเขาเพราะฉะนั้นให้เราเข้าไปเก็บข้อมูล นะคะอยู่ใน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 สวนผลไม้นะคะ คือแทนที่เขาจะเอานกเงือกไปขายเองใช่ไหมแล้วก็มีที่ดียิ่งไปกว่านั้นคือชาวบ้านเนี่ยได้บริจาคที่ดินให้กับโครงการนะคะเพื่อที่จะสร้างเป็นศูนย์อนุรักษ์นกเงือกเทือกเขาบูโด นะคะแล้วก็มีอบต.มีอะไรพวกนี้เข้ามาช่วยด้วยนะคะตอนนี้ก็เป็นถึงการถ่ายทอดความรู้สู่ลูกหลานละนะก็จะเป็นรุ่นเด็กเข้ามารุ่นลูกนะคะรุ่นน้องเข้ามานะกับพวกเด็กๆอันนี้ก็เป็นกิจกรรม ในเรื่องของการถ่ายทอดความรู้นะคะแล้วก็ในเรื่องของการอนุรักษ์ตอนนี้ก็มีวาดภาพที่บนกำแพงนะอันนี้ก็ก็มีปรีดาเทียนทรงรัศมีเนี่ยเป็นกำลังสำคัญเพราะเขาเป็นศิลปินด้วยนะคะ นั้นก็จะวาดภาพโรงเรียนทั้งหลายโรงเรียนโรงเรียนนี้ได้แล้วโรงเรียนอื่นก็อยากจะได้มั่งเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ตะเวนวาดภาพพวกนี้แล้วเด็กๆเขาก็ได้มาร่วมชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาก็เข้ามาร่วมด้วยนะคะเอาอาหารเอาน้ำอะไรมาให้หรือไม่ก็อาจจะไปช่วยแต้มสีด้วยอะไรเงี้ยนะคะอันนี้ก็มีทั้งหมดเก้าโรงเรียนละนะคะแล้วก็ส่วนราชการแล้วก็ชุมชนอีกสองแห่งนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นทำให้ได้เรียนรู้ว่านกเงือกมีนกเงือกอะไรบ้างที่นั่นนะคะก็มีการฟื้นฟูถิ่นอาศัยนะคะก็ปลูกต้นกล้านะก็ร้อยต้นต่อปีนะคะแล้วก็เรามีโครงการอุปการะครอบครัวนกเงือกด้วยนะคะเพราะว่าตอนที่เกิดความคิดอันนี้ขึ้นมาก็คือว่าอาจารย์พิไลแกจนตรอกไม่มีไม่มีเงินทุนที่จะทำวิจัย พวกน้องๆก็บอกว่าโอ้พี่อย่าไปเลยมันไกลมากเลยแล้วชาวบ้านเขาก็ยังไม่ค่อยจะไว้ใจเราอะไรเงี้ยนะ อาจารย์พิไลก็บอกไม่ได้หรอกว่า พี่ตายนอนตาไม่หลับแน่ๆเลยเพราะว่าเรารู้อยู่ว่าถ้าหากไม่ทำอะไรเลยเนี่ย มันสูญแน่ๆต้องพยายามให้ถึงที่สุดนั้นก็เลยเกิดความคิดว่าเอ๊ะถ้าหากว่าเราเนี่ย คนที่เขามีจิตใจที่รักการอนุรักษ์เนี่ยเขาก็อาจจะช่วยได้คนละนิดคนละหน่อยใช่ไหมฮะก็กลายเป็นอุปการะครอบครัวนกเงือกนะฮะ แล้วมันก็ทำให้เกิดเมื่อคนที่อุปการะ เราก็เชิญชวนว่าจะไปดูไหมไปดูนกเงือกที่คุณอุปการะไหมเราก็จัดทัวร์ให้นะคะมันก็เกิดการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ นะเมื่อเมื่อฤดูทำรังสิ้นสุดโครงการเราก็จะจัดทำรายงานให้ว่านกเงือกที่คุณอุปการะหน้าตาเป็นแบบนี้มีรูปประกอบด้วยนะคะแล้วก็รายงานทุกอย่างเลยที่ชาวบ้านเขาเก็บข้อมูลนะฮะเพราะฉะนั้นชาวบ้านนี่จะเป็นคนเก็บข้อมูลให้แล้วเราก็จะมาสรุปให้ว่ามันกินอะไรบ้างกินเท่าไหร่ลูกออกเมื่อไรอะไรเงี้ยค่ะทุกอย่างเลยนะคะนี่ค่ะตามในในในภาพที่เห็นเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นผลสำลิดอันนี้นะคะก็คือหยุดการล่านกเงือกได้โดยเด็ดขาด นะคะแล้วก็เพิ่มประชากรของนกเงือกสิบเจ็ดปีเนี่ยค่ะได้มากกว่าห้าร้อยตัวแล้ว นะคะ โดยเฉพาะนกกกนะนกกกนี่ได้ถึงสองร้อยกว่าตัวแล้วเพราะฉะนั้นประชากรระดับนี้เนี่ยน่าจะอยู่ยืนยาวไปได้ไม่ต่ำกว่าห้าสิบปี นะคะถ้าถิ่นอาศัยยัง ยังอยู่นะคะอันนั้นคือสิ่งที่สำคัญมาก แล้วก็เกิดกลุ่มอนุรักษ์นะคะเราก็เนี่ยค่ะก็ร่วมมือกันกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะอุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงปาดีสถานีวิจัยสัตว์ป่าป่าพรุพาราบลาแล้วก็โครงการรวบรวมพันไม้ภาคใต้องค์การบริหารส่วนตำบลนะอบตแล้วก็ทหารทั้งหลายนะคะ จัดตั้งเครือข่ายโรงเรียนนะคะ เอ่อตอนนี้เนี่ยค่ะเครือข่ายโรงเรียนเนี่ยมีถึงยี่สิบแปดโรงเรียนแล้วนะคะ นี่ค่ะเราก็มีวัน สิบสามกุมภาวันรักนกเงือกทุกปีที่คณะวิทยาศาสตร์นะคะก็โดยบริษัท ไอ ซี ซี นะคะแล้วก็มีปตท.สผ.เข้ามาร่วมด้วย นะคะตอนนี้เอ่อ เกินเวลามาเยอะแล้วนะคะ สรุปนะคะก็คือว่า นกเงือกเนี่ยค่ะลูกนกเงือกที่ได้เนี่ยนะคะจากที่เขาใหญ่เนี่ยยี่สิบเก้าปีเนี่ยได้เกือบ หนึ่งพันแปดร้อย ตัวนะคะแล้วห้วยขาแข้งนี่มากกว่าเพราะว่าเราเราไม่มีคนมากพอที่จะไปเช็ค นะคะทุกอย่างเพราะนั้นเป็นข้อมูลที่ข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์นะคะส่วนบูโดนี่ก็ข้อมูลไม่สมบูรณ์นะคะมากกว่าห้าร้อยตัวเพราะว่าบางปีหรือบางช่วงเนี่ยเราเข้าไปพื้นที่ไม่ได้ นะคะเพราะว่า ทหารเขาไม่ให้เข้านะคะก็ทราบเป็นที่ทราบดีอะว่าที่นั่นอะมันมันอยู่ในพื้นที่ที่มีความไม่สงบเลยล่ะอยู่ในนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังมากเลยนะคะ นี่ลองมาดูว่าถ้าหากปัญหาที่เกิดแก่นกเงือกในวันนี้ today hornbill เนี่ย tomorrow you นะฮะ เราจะต้อง ต้องเกิดต้องได้รับผลนั้นแน่ๆนะคะอันนี้ฝากข้อคิดเอาไว้นะคะ ก็ต้องขอบคุณทีมงานทั้งหลายนะคะเพราะว่านี่เป็นโครงการร่วมนะคะจากหลายสถาบันเลยนะคะมีกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชมีคณะวนศาสตร์ของเกษตรศาสตร์นะคะมีสมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่าแล้วก็มหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะคณะสัตวแพทย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็มีเกียวโต University นะคะ แล้วก็สัตวแพทย์ของมหิดลและคณะวิทยาศาสตร์เป็นตัวแกนนะคะ นี่ค่ะคือทีมงานนกเงือก ที่ที่ออกป่านะฮะบอกของเราเนี่ยก็ไม่ไม่ไม่ได้กังวลกับเรื่องของความไม่สงบอะไรเพราะว่าเราก็ใกล้ๆกับเป็นผู้ก่อการร้ายอยู่แล้วนะก็ไม่ต้องกลัว อันนี้ก็เป็นขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะทุนนะคะ ก็มีทั้งทั้งทางรัฐและก็ เอกชนนะคะแล้วก็ เอ็น จี โอ ด้วยนะคะ ก็ฝากไว้อีกอย่างหนึ่งก็คือนกเงือกเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความรักต่อความซื่อสัตย์ต่อคู่ครอง นะคะความรับผิดชอบต่อครอบครัวและก็สังคม นะคะจะเห็นว่านี่เห็นไหมฮะเมื่อสองสองปากจะรวมกันเนี่ยมันจะเป็นหัวใจรูปหัวใจนะคะอันนี้เป็นภาพจากคุณณรงค์ เดี๋ยว ชื่อเล่นชื่อเบเดี๋ยวนรงค์นามสกุลจำจำนามสกุลเขาไม่ได้นะคะที่ภาพถ่ายอันนี้นะคะต้องให้เครดิตเขานะคะ สวยมากน่ารักมากเพราะฉะนั้น อยากจะขอบคุณเอาไว้แล้วก็หวังว่า พวกท่านก็คงจะเห็นความสำคัญของป่านะคะแล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์สัตว์ป่าไม่เฉพาะแต่นกเงือกนะคะขอบคุณค่ะ